กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับเซียนหลักสิบครับท่านผู้ชม เซียนหลักสิบนี่มีตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชมเนาะก็เข้ามาแล้วหลายงวดครับเข้ามาแล้วหลายงวด บ่าวแอมเราทงหินข่าวกับบ่พลาดครับ ที่จะติดตามตัวเลขกับเซียนหลักสิบมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะฟันขาดว่าซั่นครับฟันขาดบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ สิเป็นตัวใดเด็ดๆงวดนี่ครับไปรับชมรับฟังกับเซียนหลักสิบกันครับ กับสวัสดีครับพี่เซียนหลักสิบ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมพี่เซียนหลักสิบเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยผมยินข่าวว่าเลขพี่เซียนหลักสิบนี่ เข้ามาหลายงวดครับ แม่นบ่ครับ
ครับงวดที่ผ่านมากับเขามาหลายงวดครับผม
โอ้ครับครับครับ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะล่าสุดวันนี้นี่เขามาที่ทีนึงตรงๆครับผม
สี่หนึ่งตรงๆเนาะครับเนาะ
ครับแค่อะไรให้เจ้าครับ
ครับ เคยเข้าสามตัวบ่ครับพี่เซียน
เพราะว่า ครับผม
หลักร้อยเคยเข้าบ่
ส่วนมากนี่มันเขากับสองตัวครับ
โอ้เป็นเข้าสอง
สามตัว กับสองตัว บนกับสองตัวล่างส่วนมากสามตัวมันบ่หาหลักร้อยบ่ค่อยได้ครับผม
โอ้ครับเอาบ่เป็นหยังครับเนาะพี่เซียนเนาะโอ้ ดีใจได้หลายครับที่พี่เซียนแบ่งปันให้ เอฟ ซี ของบ่าวแอมเราทงงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่เซียนเฮ็ดไว้แล้วบ่ครับ
ครับเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
อันเป็นเป็นเลขเซียนหลักสิบนี่เป็นสูตรหยังเนาะครับขอถามนิดหนึ่งครับผม
อันนี้เป็นสูตรหกทิศครับผม
สูตรหกสิบ ครับ
สูตรหกทิศครับผม
สูตรหกสิบแนวใดเนาะบาดนี่ อ่ะบ่เป็นหยัง
หกทิศครับเป็นหกทิศสูตรหกทิศครับผม
ฮะ หยังก็ครับ
สูตรหกทิศ
สูตรหกทิศ
ครับหกทิศครับสูตรหกทิศ
โอ้ครับผมแน่นอนแน่นอนครับสูตรหกทิศเด้อครับ เอฟ ซี เป็นเลขสูตร
ขอบคุณ
หกทิศ
เป็นสูตรคำนวณมาโดยตรงครับผม
เลขสูตรคำนวณมาโดยตรงบ่ครับ
เป็นสูตรคำนวณที่ว่า ส่วนมากมันบ่ค่อยหลุดนะครับเลขนี้อันว่าเขาตรงๆกับเขาโตกลับมาเรื่อยๆครับผม
ครับครับครับพี่เซียนโอ้สาธุสาธุครับ
เขามา เขามาคือแกนหนึ่งหางยังไม่ได้หลุดเลยครับผม
ครับผม เขามาตั้งแต่งวดหนึ่งหาเนาะครับเนาะ จนมาฮอดหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผมเอาครับพี่เซียน เอาเลขเด็ดเด็ด
งวดนี้ครับ บน วิ่งไปที่เจ็ดครับผม
เดี๋ยวนะครับคืนมันคือขาดขาดวิ่งหยังกว่าครับ เจ็ด
บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับผม
วิ่ง วิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะครับเน้นเลยเนาะครับเนาะ
ครับนี่เลยครับ
ครับผมวิ่งเจ็ดครับ
ล่าง
เนี่ยคือตัดไปเนาะบาดนี้ เอฟ ซี โอ้เดี๋ยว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  โทรใหม่ก่อนครับ คือตัดไปละบาดนี้พี่เซียน โอ้ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้หลายเด้อครับสายหลุดครับ สายหลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมโลทงนำเด้อครับ เนาะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับผม
ครับผมพี่เซียนหัวคือตัดสายไปของหัน
ครับผมพอดีผมสลับสายมันก็เลยหลุดไปครับผม
มันหลุด โอ้ครับครับครับบ่เป็นหยังครับพี่เซียนอันบนวิ่งเจ็ดครับ
ตอนได้ยินชัดบ่หนึ่งก็ตอนนี้ได้ยินชัดอยู่บ่ครับผม
เออชัดเจนขึ้นกว่าเก่าหลายครับ
ครับครับเอาเริ่มใหม่เลยนะครับเนาะครับ
เอาวิ่งเจ็ดครับบนวิ่งเจ็ดแล้วครับ
กับบนวิ่งเจ็ด ล่าง เป็นห้ารองสองครับผม
เด่นห้า ตัวรองนี่คือสองครับผม
ครับผม จับคู่บนครับผมเจ็ดศูนย์
จับคู่บนเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ครับ ไปที่รางครับผมจับคู่ห้าเจ็ด
เดี๋ยวครับเน้นให้ก่อนครับ
ขอตัวบนตัวบนผมยังไม่ทันเน้นเพราะว่า เอาไว้ใจไก่โค้งสุดท้ายผมเน้นให้ครับโดยเฉพาะตัวบนครับผม
โอ้ไว้ เอาไว้โค้งสุดท้ายให้มันเหลือหางเดียวป่ะครับ
ครับไว้โค้งสุดท้ายเหลือหางเดียวสองหางนี่แหละครับประมาณนั้นเพราะว่าเลขเลขนี้คำนวณมานี่
โอ้ บอกโอ้
เลขมันยังวิ่งยังบ่ทันอยู่คงที่ครับบ่ทันคงโตครับ
มันมันยังบ่ทันคงตัวบ่ครับ
ครับเลขเลขที่คำนวณมานี่คือว่าเลขเลขมันยังวิ่งอยู่ครับ
โอ้ครับบัดหาเอฟ
เพราะว่า
ซี เพิ่นอยากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ซั่นดอกว่าครับ
เพราะว่า ครับตัวตัวตัวบนยังบ่ทันเน้นดอกแต่ที่นี่ให้ตัวล่างก่อนครับผม
เอาตัวล่างครับผม
ครับตัวล่าง ไปที่ห้าเจ็ดกับคู่ห้าเจ็ด
จับคู่ห้าเจ็ดครับ
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สองแปด
สองแปด
สองเก้า
สองเก้า
ตกกันก็มีสามแปดครับผม
สามแปดครับผม กันสามแปดเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ บ่วงกลมไว้ให้จักตัวบ่ครับปัญหา เอฟ ซี เพิ่นอยากซื้อลอตเตอรี่ก่อนครับ พี่เซียน
ขอได้ครับได้ครับ ในส่วนล่างนี่ครับ ในส่วนล่างนี่ เป็นที่ห้าเก้า
ห้าเก้านี่ แน่นอนแม่นบ่ครับ
ห้าเก้า ครับผมห้าเก้าครับห้าเจ็ดครับผม
ห้าเก้ากับห้าเจ็ดสองหางนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม
สามหางสามหางสามหางนี่เลยห้าแปดในขนาดเดียวกัน
ห้าแปดนำบ่ครับ
ครับเพราะว่า
ครับผม
ม้วนนี้คันไทยมักตัวใดจะไปที่เอาตัวนั้นเพราะว่า ในส่วนของเลขล่างนี่ในสามหางอยู่ที่หน้าคูหนึ่งมาแน่นอนเลยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ในเลขล่างนี่ใน จักหางหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสองสามสามหางเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ในวงกลมนี่สามหางนี่ต้องมา ชุดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับชุดหนึ่งมาแน่นอนครับผม
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่บ่ใดตัวใดตัวกับตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมถูกต้อง
ครับผมพี่เซียนครับครับครับ แต่บนนี่บ่ทันได้ให้บ่ครับบ่ทันได้วงให้เนาะ บ่เป็นหยัง
ยังครับเพราะว่าเลขมันยังวิ่งบ่ทันลงยังบ่ทันอยู่โตครับผม
อะ ครับแต่เลขล่างนี่อยู่ตัวแล้วเนาะครับเนาะที่วงให้นี่เนาะครับเนาะ
ครับครับ จังใดคงสุดท้ายแล้วผมสิเน้นให้อีกรอบนึงครับผม
โอ้ครับได้ครับผมตัวนี้เอาไปเบิ่ง เบิ่งเบิ่งไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะ
เอาไปเบิ่งก่อน ครับผมเอาไปเบิ่งก่อน
ครับ ครับครับได้ครับพี่เซียน
แต่อย่างที่ผ่านมานี่ใกล้ๆใกล้ๆเลขออกก่อนสามมือนี่อันนี้ฟันธงเลยเลยว่าบนมาบนล่างมาล่าง
โอ้ครับ
อันนี้ฟันธงให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยครับผม
ครับผมพี่เซียนครับครับผมโอ้ ขอบคุณหลายๆครับพี่เซียนเนาะครับเนาะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพี่เซียน
ครับก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ก็ให้ติดตามกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ แอดมินนำด้วยครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่เซียนครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่เซียนหลักสิบ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะ พี่เซียนหลักสิบก็เน้นให้เลขล่างครับ เลขล่างเนาะครับเนาะเป็นสามหางครับแต่ตัวเลขนี่ยังบ่ทันได้อยู่โตเพิ่นว่าครับเลขบนบ่ทันได้อยู่โตเนาะครับเนาะแล้วก็สิเน้นให้อีกเทื่อหนึงกะว่าใกล้โค้งสุดท้ายพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวเบาแอมละทงก็สิ โทรสอบถามพี่เซียนมาฝาก เอฟ ซี อีกคือเก่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขในชุดของพี่เซียนนี่บัดทา เอฟ ซี ฝันเกี่ยวครับตัวใดตัวหนึ่งก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่ง ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เดี๋ยวเบาแอมละทงสิจดตัวเลขของพี่เซียนหลักสิบไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของเซียนหลักสิบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะวิ่งบนครับท่านผู้ชมวิ่งบนเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมเจ็ดครับวิ่งเจ็ดเนาะครับเนาะเลขจับคู่กับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมเนาะ เลขล่างนี่เด่นห้าครับล่องสองครับท่านผู้ชม วงกลมให้ครับท่านผู้ชมห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับ ในสามชุดสามตัวที่วงกลมเนี่ยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาครับเซียนว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเป็นเลขตกกันนี่ครับสองแปด สองเก้า สามแปด ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม งวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเลขบนครับเลขบนยังบ่ทันได้เน้นให้ครับ ยังบ่ทันได้วงกลมให้ครับเพราะว่าเลขยังบ่ทันอยู่โตเพิ่นว่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะนี่แหละครับผมก็แคปหน้าจอไว้ครับเพิ่นว่าเขามาหลายงวดครับบ่พลาดเนาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายบ่าวแอมเราทงสิติดตามมาฝาก เอฟ ซี แบบด่วนครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับเซียนหลักสิบครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปเบิ่งกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ